กำลังเป็นไวรัลในกัมพูชาเลยนะครับว่าทางกัมพูชาสามารถที่จะโจมตีอากาศยานไร้คนขับของไทยได้ครับ
ค่ะ
เราไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับนี่เป็นภาพโดรนที่กำลังถูกไฟไหม้ครับ นะแล้วก็ตอนที่เป็นประเด็นออกมาบอกว่านี่คือโดรนของกองทัพไทย โดนกัมพูชาสอยร่วงครับกัมพูชาเขาอ้างว่าเขาใช้ปืนประทับบ่าของจีนที่มีข้อมูลว่ากัมพูชาจัดหาอาวุธชนิดนี้มาประจำการในกองทัพช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสามารถยิงโดรนตรวจการได้นะครับนะแล้วก็ยิงตกในพื้นที่เมืองปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยแต่จากข้อมูลของเพจนะฮะที่เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์ทางทหารวิเคราะห์ซากโดรนในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเห็นคลิปนี้นะครับว่ามันไม่ใช่โดรนรุ่น Dominator XP ของกองทัพอากาศแต่น่าจะเป็นโดรนอีกรุ่นหนึ่งนะของกองทัพครับล่าสุดคุณผู้ชมมีความชัดเจนแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นโดรนรุ่นไหนกันแน่ยังไงแต่ที่จากการตรวจสอบเนี่ยไม่น่าจะใช่รุ่น Dominator XP ภาพด้านซ้ายมือแต่น่าจะเป็นโดรนรุ่น DP 20 หรือว่า DI 04 ครับล่าสุดครับไม่ต้องปล่อยให้สงสัยนานเพราะว่าทางศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะครับโดยรองโฆษกกองทัพบกบอกว่าโดรนตรวจการของไทยขาดการติดต่อขณะบินสังเกตการคาดว่าน่าจะเสียการควบคุมและตกทางทิศตะวันออกของปอยเปตประมาณ10 กิโลเมตรส่วนรายละเอียดว่าถูกโจมตีหรือไม่หรือมีเหตุขัดข้องใดตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบครับ
นะครับก็คาดว่าน่าจะเสียการควบคุมนะครับแล้วก็น่าจะตกนะครับแล้วก็กัมพูชาก็ได้มีการออกข่าวมารายละเอียดก็คือ UAV ตัวนี้เนี่ยเป็นของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหมที่สนับสนุนกองทัพบกนะครับในการปฏิบัติการเป็นรุ่น DP20 ที่อยู่ในระหว่างการวิจัยแล้วก็พัฒนาปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขั้นการทดลองใช้นะครับแล้วก็ได้นำมาปฏิบัติการ
ขณะที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมชายแดนไทยกัมพูชาโดยสอนชนก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการกิจการทางทะเล ในการใช้โดรนว่าพื้นที่แท่นผลิตปิโตรเลียมนะคะเป็นเขตหวงห้าม หากใช้โดรนมีอันตรายต่อแท่นผลิตน้ำมัน ไม่ว่าเหตุใดก็จะมีความผิดตามกฎหมาย และกองทัพเรือจัดกำลังเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะเพราะเรากลัวว่าจะมีการโจมตีแท่นขุดเจาะน้ำมันตามที่มีกระแสข่าวนั่นเองค่ะ